อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
เมสซี่รอคำตอบจากลาลิก้าจันทร์นี้ ลาลิก้าจะส่งคำตอบเรื่องการกลับมาเล่นในลีกสเปนไปยังตัวแทนของเลโอเนลเมสซี่ให้รับทราบภายในวันจันทร์นี้ อนาคตของกองหน้าวัย สามสิบห้า ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะเล่นให้กับทีมไหนในฤดูกาลหน้าโดยที่ผ่านมาสื่อยุโรประบุนักเตะไม่ต่อสัญญากับ PSG นอกจากนั้นมีข่าวกับทั้งบาร์เซโลนา อัลฮิลาลและอินเตอร์ไมอามี่ ล่าสุดเคลาดโมเรโนนักข่าวและอินฟลูเอนเซอร์ชาวสเปนเผยข่าวทางลาลิก้าได้บอกฮอร์เคเมสซี่ในฐานะตัวแทนของกองหน้าชาวอาร์เจนตินว่าจะแจ้งคำตอบสุดท้ายถึงโอกาสกลับมาเล่นในลีกสูงสุดสเปนภายในวันจันทร์หน้า สื่อรายดังกล่าวยังระบุต่อไปว่าจากการประเมินและสอบถามแหล่งข่าวณตอนนี้โอกาสที่เมสซี่จะกลับคืนสู่ถิ่นคัมป์นูมีถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยบาร์ซ่ารอคำตอบจากลาลิก้าอยู่เช่นเดียวกัน สำหรับบาร์เซโลนาต้องจัดการเพดานค่าแรงและตัวเลขจำนวนเงินในสโมสรเพื่อให้ลาลิก้าทำการอนุมัติซึ่งถือเป็นขั้นตอนสำคัญก่อนเดินหน้าหารือเมสซี่แบบเต็มตัว ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานณตอนนี้ยังไม่มีสโมสรไหนจ่ายค่าฉีกสัญญาหรือทำข้อตกลงส่วนตัวกับกาบี้เบก้ากองกลางของเซลตาบิโก เมื่อวันพุธที่ผ่านมามาก้าเปิดเผยว่านิวคาสเซิลเตรียมกระชากเบก้ามาร่วมทีมหลังมิดฟิลด์วัยยี่สิบเอ็ดสร้างผลงานในซีซั่นนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมลงสนามไป สามสิบแปด นัดซัดไป เก้า ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ แต่คืนวันเดียวกันโรมาโน่ชี้แจงว่าตอนนี้ยังไม่มีสโมสรไหนที่จ่ายค่าฉีกสัญญา สี่สิบ ล้านยูโรให้กับเซลตาบิโก้เพื่อดึงตัวเบลก้าไปครอง และยังไม่มีทีมไหนที่ตกลงสัญญาส่วนตัวกับนักเตะไปล่วงหน้าอีกเช่นกัน ทุกอย่างยังคงเปิดกว้างซึ่งทางเซลตายืนการว่าทีมที่สนใจมิดฟิลด์ชาวสเปนต้องจ่ายค่าฉีกสัญญา สี่สิบ ล้านยูโรเท่านั้นไม่มีการลดหย่อนหรือเจรจาไปทางอื่น สัญญาของเบลก้ากับเซลตามีจนถึงกลางปี สองพันยี่สิบหก โดยต้นสังกัดพร้อมเปิดทางปล่อยตัวออกไปแต่อยู่บนเงื่อนไขต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาเท่านั้นณตอนนี้โรมาโน่ประเมินว่าโอกาสหรือความเป็นไปได้มากที่สุดสำหรับจุดหมายต่อไปของเบก้าก็คือศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเพราะมีทีมที่พร้อมจะจ่ายอยู่หลายสโมสร โชเซ่ มูรินโญ่เปิดเผยตัวเองจะขอตัวไปพักผ่อนในวันจันทร์หน้าจากนั้นค่อยคิดถึงอนาคตอีกครั้ง หมาป่ากรุงโรมพลาดจุดโทษให้กับเซบีย่าหนึ่งประตูต่อสี่หลังเสมอในเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ในศึกยูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา ส่งผลให้โรม่าต้องอกหักในปีนี้ หลังจบเกมสื่อได้สอบถามความคืบหน้าเกี่ยวกับอนาคตของกุนซือวัย หกสิบ ของโรม่า เพราะที่ผ่านมามีกระแสข่าวย้ายทีมอย่างต่อเนื่อง อนาคตของผมน่ะเหรอ ผมจะไปพักร้อนในวันจันทร์หน้าพวกเราจะคุยกัน ผมบอกเจ้าของสโมสรไปแล้วว่าผมจะบอกให้พวกเขาทราบเป็นคนแรกในกรณีที่ผมเปิดการเจรจากับทีมอื่น ผมบอกพวกเขาไปเช่นกันในตอนที่ทีมชาติโปรตุเกสติดต่อมาหาผมเมื่อเดือนธันวาในการรับงานคุมทีมชาติ แต่สำหรับตอนนี้ยังไม่มีทีมอื่นติดต่อมาหาผม มูรินโญ่มีข่าวเกี่ยวโยงกับปารีสแซงต์แชร์แมงอย่างต่อเนื่อง โดยสื่อทั้งในและนอกอิตาลีเชื่อว่า PSG ต้องการตัวโชเซ่มูรินโญ่ไปทำหน้าที่กุนซือรายใหม่ โชเฟลิกกองหน้าสมบัติของแอตเลติโกมาดริดแม้จะเสียเซลล์พอสมควรที่เชลซีจะไม่ซื้อขาดในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ล่าสุดแหล่งข่าวความน่าเชื่อถือสูงอ้างว่ามียักษ์ใหญ่ในยุโรปยื่นข้อเสนอกับทัพตาหมีเป็นที่เรียบร้อย รายงานจากเดียรูอาสบอกว่าความเปลี่ยนแปลงยังถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์เรื่องเฮดโค้ชใหม่ เมื่อแต่งตั้งปอเชติโน่ด้วยสัญญา สอง ปี ก็แจ้งให้กับฝ่ายบริหารว่าดาวเตะโปรตุเกสอยู่นอกแผนงาน เป็นอันสิ้นสุดช่วงเวลาเช่ายืม หก เดือน วอดวายไปกว่า เก้า ล้านปอนด์ ทางเฟลิกซ์จึงเดินทางไปพักผ่อนยังเกาะอีบิซ่ารอความชัดเจนมากกว่านี้ระหว่างซัมเมอร์ กระทั่งมานูไซผู้สื่อข่าววงในสายมาดริดแจ้งว่าแข้งวัย ยี่สิบสาม ปีจะไม่กลับไปสวมเครื่องแบบโรคีบังโกสอีกแล้ว โชเฟลิกซ์ได้ข้อเสนอจากยักษ์ใหญ่เข้ามาแล้วณเวลานี้ และเขาจะย้ายออก หมอนั่นจะไม่ไปร่วมปรีซีซั่นกับแอตเลติโกมาดริด ทั้งนี้ยังไม่มีการระบุว่าคือทีมไหนที่จะได้เฟลิกซ์ไป แต่ส่วนใหญ่เชื่อว่านิวคาสเซิลเพราะมีศักยภาพทางการเงินจากกลุ่มทุนซาอุดิอาระเบีย และซีซั่นหน้าก็ผ่านเข้าไปเตะแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มด้วย